คว้ามาไปคว้ามาไป
ฮะ
คว้ามาไป
พี่ควักพี่ตัดควักมาทำไมพี่
อ่ะ
ต่อ
เหมือนว่าต้องมีเรื่องว่ะดูตรงเนี้ย
ใช่เหรอมีเรื่องกับใครมีเรื่องกับใคร
อ่ะเออ ซ้อมอยู่
มีเรื่องกับใคร
นู่นไง ไอ้นี่ไง
เหนื่อยไหน
เนี่ย
ไม่จบเหรอไม่จบเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย
เออ <laughs>
เรื่องผู้หญิง
ลุมผู้หญิงนี่ว่า
เราไม่ลุมผู้หญิงอยู่แล้วอืม
เออ เออ มาแล้วพี่มาแล้วพี่ทัน
เอ้ย
อะไรเนี่ย โอ้
เก๋าอะเก๋าอะเก๋า
อะไร
พี่โทษ
นึกว่าอะไรตกใจหมดเลยนึกว่าเขาตีกัน
พี่ตาต่อเลยพี่ตาต่อเลย
นี่มันค้างอะแต่มันตายแล้วนะ
ตายแล้ว
เอาแล
เอาแล้้วเอา
ว
พี่
แล้
เนี่ย
วไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกชื่อ พี่ทันเอาทิ้งน้ำทิ้งน้ำ
ไป
หืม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 
ลุง
หืม
อืม
โลก
อืม
หืม
จริง
โอ้โอ้โอ้
หืม
อืมอืม
ย
เฮ้ยตายตายไอ้ห่า
อืมอืม
อา
นี่เก๋าอะเก๋าอะ
อื ม
ลุมผู้หญิงจน
เก๋า
เอาน
ตาย
อะฮะ
ะ
เก๋านักอะ แล้วพี่ตันอุ้มด้วย
เดี๋ยวเรามาบ่มบ่มก่อนนะเดี๋ยวเราบ่มก่อนนะเราไปตีตีด้วยไม้ข้างบนก่อนบ่มก่อน
เดี๋ยว บ่มบ่มเนื้อบ่มเนื้อหืมหืม เก๋ารัก เก๋าเหรอฮะ
ทุบก่อน
เก๋าเหรอ
โลกจริง
เอาก่อนไอ้ฮะเอาก่อน
โอเคครับ
หืมหืมหืม
โอ้ย
หืม
โอเค
โอ้โห
หืมหืม
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ ฮะ
เก๋าอะหืมเก๋าอะ
โอเค
เก๋าอะหืมพี่ตาเอาไง โอเคบ่มบ่มอะบ่ม
หลบสิ
ให้ผมถ่าย
โลกจิตกัน
ให้ผมถ่ายรูปลงทวิตไหมฮะ
อืม
ทั้งนั้นเลย
หลบก่อน
บ่ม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 
พี่ไปยืนถ่ายรูปลงทวิตไหมฮะ
บ่ม
อืม
บ่มบ่มบ่ม
โอเค
ถ่ายรูปทวิตไหมพี่
ได้ละ
โลก
ถ่ายรูปทวิตเปล่า
อ้าวล่วงน้ำไปแล้วล่วงน้ำไปแล้ว
โลกจิต
บ่มบ่ม บ่ม
เหมือนมันใกล้ไปว่ะเอาตรงนี้ดีกว่าไปเหินเลย
ไม่เหรอนะ
ไปเหินไปเหินไปเหิน มันคือสปายในตัวคุณไม่ใช่นี่หวะ
อืม <laughs>
นี่อยู่ตรงนี้แหละ ลอยให้มันแบบ อ้าว
อ้าว
หายไปไหนวะ
อ้าว
อ้าว เฮ้ย
อ้าว
ในน้ำเหรอ
หายไปไหนหายไปไหนแล้ว
ไม่ใช่หายหมดเนี่ยหาย
หาย หายไปไหนแล้ว
หาย
หายเหรอ
ก็ตมป่ะพี่
เฮ้ย
หายหายหาย อุ้มได้ไหม อุ้มไม่ได้เหรอ
ไหนตกแมปเหรอ
อยู่ที่เดิมพี่
ไม่มีผู้เล่นอ่ะ
อยู่ที่เดิมพี่อยู่ที่เดิม
อ้าว
เขาอยู่ที่เดิมพี่
อะไรวะ
อยู่ที่เดิม
ไอ้เหี้ยอะไรวะอุ้มไปแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรวะ นี่อะไรวะ
วิชาลบหลีก
เล่นลิ้นเล่นลิ้นเป็นศพยังเล่นลิ้น
อะไรวะอ่ะ โนเนียจัดการโนเนียจัดการ
หืม
แม่งเอ้ย
ฮะ ฮะเป็นศพแล้วยังเล่นลิ้นเหรอฮะ
เมื่อกี้ พามาตรงนู้นแล้วอะไรวะแม่งกลับมาที่เดิมแม่งเล่นลิ้น
ฮะ ฮะ เป็นศพแล้วยังเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอฮะตายดีไม่ชอบ ไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
ไป
ไปอยู่แล้วสิ
ครับ
ไป
ตายซะพี่ตั๊ด จริงๆเอาก่อนถึงโรงพยาบาลเราต้องไปแบบวนเวียนอะไรทั้งอย่างนะ
รู้ละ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 
ไปไหนเผาปะล่ะเผาเลย
ตัดเต็กตึงใช่ไป
โอ้ย โดน
เดี๋ยวเจอ รถแรงพาไป AE
<laughs> ซื้อน้ำมันด้วยโดนแน่
เฮ้ยซื้อน้ำมันด้วยเออ
โดน
พี่ตัดครับ
โรคจิต
ครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดหมันไส้หมันไส้
ผมขอเบอร์พี่ไว้ได้ไหม
ได้ได้ได้56186
เตะศพด้วยกูเตะศพ
56186
มีแต่คนโรคจิต
พี่ตาขอโทษพี่
สบายสบาย
เก๋านะเก๋าฮะ
โรคจิต
ไม่ต้องพูด
เจอกันนะครับพี่
ครับครับยังไงพี่ตั๊ดไปสู่ตามผมดีกว่า
เจอกันนะ
รถพี่ควันขึ้น
โอเคได้
พวกพี่เล่นกันอยู่แถวไหนอะผมไปเล่นด้วยได้ไหมอะ
แถวบางนาครับ
อย่าเล่นกับคนโรคจิต
<laughs> เออผมก็ต่อยคุณนะเมื่อกี้
ไม่ต้องพูด ไปเข้ามาพี่
เจอกันนะครับเจอกันครับพี่
ครับครับเจอกันนะ A5 เจอกันนะ
เจอกันครับ 56186นะ
ผมชื่อวากิวพี่
เอ้ย A5
อืม ต้องเจอทำพิธีเนี่ย
ใช่ต้องสะเดาะหน่อยสะเดาะเคราะห์หน่อย
เออ
อยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ย
อยู่ท้าโผอยู่
โรคจิต
โอเค
อ่า
ลงโรคจิต
แฟน
ไม่ต้อง
พี่ตัด
มันไม่อยู่ดีแล้ว
พูดแฟนไม่
โรคจิต
แฟนมันไปไหนแล้วแฟนมันเต็มที่แล้วมั้ง
อ้าว เรียนอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยหายปะ
อ๋ออยู่เช้าเช้าชิโด
หายปะ
อยู
ชิเด
่
เก๋าอะเก๋านะ
เก่านะเก่านะ
เก๋า เก๋าเจ๊กเหรอเก๋าเจ๊กเหรอ
เออ
เก๋าเจ๊กเหรอ พี่รัฐ
เดี๋ยวพี่ไปเติมอีก
ตุ้ม
เช็คไม่ต้องพูด เก่าเช็คอ่ะ เก่าเช็คอ่ะน้องสาว
โอเคไป
น้องสาวเก่าแจ๊กอะ อยู่ปะเนี่ย
ต่อเจ๊คืออะไร
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
แล้วจะถามทำไม
<laughs> เอ๊ะหลุมไหนดีนะ
โรคจิตซาดิส
ถอยหลังเข้าด้วย ตาเต็กตึงรู้จักปะจ๊ะ
อืม
ฮ่าฮ่า ฮ่า พี่ตาล่าอะไรพี่
เฮ้ยไม่หยิบไม่ได้วะ
บักเหรอ
มันไม่ยอมขึ้นอ่ะ
บัก
ชิบหายแล้ว
เนี่ยบักเหรอ
เชื่อเฮ้ยมันเขามีเทพคุ้มครองเหรอวะ
อ๋อใช่ถังน้ำมันมันบั๊กอยู่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เฮ้ยเชื่อจริงเหรอ
เชี่ย
เช
โอ
ย้
ย
สงสัยต้องเผาที่ปั๊มว่ะ
บึ้มไปเลยนะ
แต่ว่ามันเราจะบึ้มโดยที่เราไม่เป็นไรไงวะ
ง่ายดิ
เชย มันนี่ลองดิมันในหยิบได้ไหม
ไม่มีผมไม่มีผมไม่ได้ซื้อมาเมื่อกี้เนี้ย
มันเนี่ยเป่าอะไรส่งได้ไหม
ทิ้ง มันต้องทิ้งก่อน
เป่าแปด ทิ้งอะไรทิ้งอะไร
เป่าแล้วนะเป่าแปด
ทิ้งถังน้ำมันแล้วซื้อใหม่น่ะ
เป่าแปดพี่เป่าแปดเฮ้ย
โอเคลองดู
สบายดิ
ได้ไหม
สบายศูนย์
เอา ใช่ เฮ้ย
งั้นพี่ทัศน์หลบก่อนผมจะบ่ม
โอเค
เนื้อหน่อยแต่เผาไม่ได้ก็บ่มแม่ง
งั้นเดี๋ยวรอนี่
พูดเยอะ บ่มหน่อยบ่มอย่าเข้ามา บ่มตีตูดตีตูด ตีตูด
โหแม่งทิ้งก็3 นาทีเนี่ย รอเลยเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมัน
ได้เหรออันนี้เหลือกี่นาทีลูกดูเหลือกี่นาที
38
เอาละพี่ทัศน์เราได้8 นาที
โอเค งั้นพาน้องไปดูอะไรดีวะเดี๋ยวนะ
ให้ผ่านน้องไปดูหลุมศพอะไรหน่อยไหมท่านหน่อย
เออจริงๆมันมีวิวสวยๆอยู่ข้างบนนะจริงๆแล้ว
น้องเขาเห็นเหรอพี่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันคือเป็นจิตวิญญาณ
อะไร อ๋อตอนนี้ไอ้ลิงคือวิญญาณอยู่กับพี่นะเข้าใจปะ
เป็นจิตวิญญาณ วิญญาณ
มีอะไรจะพูดไหม
เพราะฉันคือวิญญาณ
ฮะไอรีน
เออ
นี่
มีอะไร
ไม่ได้คบกับพี่อุด้งแน่
<coughs> พี่ตั๊กพาน้องส่งโรงพยาบาลดีกว่า
เอา ทำไมอ่ะอุด้งเห
ใช่
หยอกนะ
รอ
เฮ้ยโอเคมันหยอกพี่ไปต่อ
โอเค
หรือเอาจริงดี
เฮ้ยเบาเฮ้ย
แล้วอุด้งไปไหนอ่ะหายไปหลายวันเลย
โรคกักตัวพี่
เอาเหรอ
ใช่
ไม่เขาไม่อยากเจอพี่ละมั้ง
แล้วนี่คิดไง ใช่เหรอจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
พูดไปงั้น
เฮ้ยเฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
นี่เราง่วงหรือเสียงเราเป็นอย่างนี้วะเนี่ยไม่เคยได้คุยกับไอรีนเลยอ่ะ
กักตัว
เออไอรีนเป็นคนที่ไหนเนี่ยไหนไหนก็มีโอกาสคุยแล้วคุยแบบตาย
คนทุกที่นะ
โอเค
เนี่ยจมน้ำจับกดน้ำหน่อยเออ
<laughs> กินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไปกอกไปเอาให้ไปปอดไปเลย กินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไปเยอะๆ
เออ อืมอืมอืม
อิ่มยัง กินไม่ให้หมดสาดกินให้หมด
หรือเผาในน้ำดีวะ เออมันแบบ ดินน้ำลมไฟอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห นี่อเลนอเลน
<laughs>
ขำอะไรอเลน
นี่มาอยู่นี่แล้ว
นี่ ใช่เหรอ
เอ๊ะไม่เหมือนกันปะวะ
เนี่ยบนตัว
อยู่นี่ทำไม
คบกับไอ้ดีแลนยัง
เดี๋ยวมา
ยังไม่ได้คบ
ก็คือไงไปบอกฝันดงฝันดีกัน
ไม่รู้ บายพูดไม่ได้นะบ๊ายบาย
ฮะ ฮะไม่ก็รู้แล้วไงก็รู้แล้วไงพูดไม่ได้อะแต่พี่อนุญาตให้พูด ก็คือหมายความว่า ไปบอกฝันดงฝันดีกันทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือไง ได้ยินพี่ปะเนี่ย ฮะ
ใครพูดอะไรอ่ะ
ฟอร์มด้วย เราไป ชอบดีแลนยังไงอะ ตั้งแต่ตอนไหนถามได้ปะ พี่ถามได้ปะ
ไม่รู้
ไปเจอไปชอบกันนั้นน่ะตอนไหน
ไม่รู้
เราไปข้างเขาก่อนหรือว่ายังไงอะไรยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยพูดมา แล้วเองก็อยู่นี่นะเอาไง
อะไรนะ
งั้นเองก็อยู่ตรงนี้นะเอาไง
ก็ไม่ต้องคุยกับพี่อุด้ง
พูดสิ เอาอย่างเงี้ยเนี่ยไม่เกี่ยวเลย เราสลบเราไม่รู้หรอกพี่ทำอะไรอ่ะ พูดกับพี่สิ พูดกับพี่สิ
พูดกับพี่สิ
พูดสิ
ตะลุงโรคจิต
โอ้ย ว่าใครโรคจิต ฮะ
นี่ไงตะลุงโรคจิต
หงุดหงิดว่ะ
จะบวมน้ำตายแล้ว
เออให้มันบวมรับตายไปเลย ร่อง
ว่าไงตะลุง
เขาถาม อย่างหนึ่งถามอย่างหนึ่งนะ ขอตอบแบบจริงจังนะ
จริงจัง
อืม ใครชอบใครก่อนแค่นั้นพอไม่เซาซีไม่ถามอีกเลย
ไม่รู้จริงๆ
โอเค ถามเล่นเล่นก็บอกไม่รู้แล้วใครเป็นคนเอ่ยปากก่อน
ก็นั่นไง
ฮะใครเป็นคนเอ่ยปากก่อนใครเป็นคนเอ่ยปากก่อน
หึ ไม่มันมีเรื่องกับน้องไง
อ๋อแต่ตอนนั้นนะเออหมูแพนด้าบอกว่าทำไมไอรีนเลือกน้องเอ้ยเลือกดีแลนแต่ไม่เลือกน้องเพราะอะไร
ไม่ได้เลือกพี่ดีแลน
อืม
แค่ทำตามใจตัวเองไง
เย้
เท่ปะ
พี่ตัด
รถพัง
<laughs> แล้วมีกล่องซ่อมปะ
อี ไม่มี โอ้งานยาวเลยทีนี้
โอ้ ยใครอยู่บ้างวะ
อ๋อค่าหนูก็เงี้ยแหละนะ ไป
เอ้ยมันมีเมื่อกี้ชนไปทีเดียวเองอะ
แล้วซื้อน้ำมันมาปะ
ซื้อมา
แล้วได้ยังควักออกมา
แต่มันจุดไม่ได้ไหนลองดิ
ควักออกมาได้ไหม มีปะ
ไหนลองก่อน เทไม่ได้ว่ะ อีไม่ได้
เฮ้ยแล้วไม่มีใคร
น่าสงสาร
แม่งเอ้ย
หงุดหงิดว่ะ ปัง
โอ้ตี
อยู่ไหนอะ
ฮัลโหลอยู่สุขุมวิทกาโรลิน
มีกล่องซ่อมไหม
มีเอากี่กล่องอะ
ขอสองกล่องส่งจีให้มาหน่อย
อ้าว
ซื้อน้ำมันมาด้วยนะ
กล่องได้ ซื้อน้ำมัน
ช่วยด้ว
อ่า
น้ำมันมันบักอะตอนนี้มันซื้อไม่ได้
ย
ใช่เหรอโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
ใช่
ช่วยหนูด้วย
มันโอเคเดี๋ยวไปหาคุณจีมา
โอเค
ไม่มีใครอยู่แล้วจบแล้ว
มีปังเดี๋ยวปังมาพี่แต่อืมใช่แต่ซื้อ
แม่ง เอาสรุปปังมาเหรอ
ช่วยด้วยหาม
น้ำมัน <laughs> ซื้อน้ำมันไม่ได้เพราะว่าน้ำมันบัก
เออแม่งเอ้ยจบเลย
เอ๊ะ ผ่านไปทางนั้นก็ไม่ได้อีกนี่หมายเลือดเต็มพื้นนี่
โอ้
เลือดเลยเลือดเยอะ
ฆาตกร
เอาเลือดออก <laughs> พี่ทัศน์พี่ทัศน์เป็นไรอะพี่ทัศน์พี่ทัศน์ย่องไงเลย
เลือดจะหมดตัวแล้ว
เออให้หมดไปเลย <laughs> พี่ทัศน์ไปย่อง พี่ทัศน์แล้วไปย่องท่านั้นอ่ะ
ฮะ มันย่องเหรอ
เอาเขียนเป็น KS เลยไหม
ทำเป็นรูปหัวใจ
ลองไหม
แย่เอาไม่รู้หัวใจพี่ไม่รู้หัวใจ มันไม่น่าใช่รูปหัวใจได้อีกอะ มันรูปอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงมันหยดมาก่อนหน้าไงนี่ไงหัวใจละ
อ๋ออ๋อ หัวใจยังไงวะ
เอาประโยชน์ใส่รถแล้วกัน
ไม่เอาไม่เอาเปื้อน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  โอเค
ช่วยด้วยครับ
ของซ่อมหน่อย
เยี่ยมมากปัง
ช่วยหนูด้วย
ของเบอร์8
อ๋อเป็นอะไรอ่ะ มาทำไมกันที่นี่กระเป๋าแปดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กระทืบผู้หญิงมา ปากแซบ ก็เลยทืบซะโอเค
แต่ว่าน้ำมันมันไม่ได้มันซื้อเอ้ยฟังซื้อมา
โอเค แล้วปังมีน้ำมันปะ
มีซื้อมาแต่ว่ามัน
ไหนไหนควักสิควักออกมาได้ไหม
ควักไม่ได้
ใคร
อ้าวควักได้แล้ว
เอาลองเทดิ
ช่วย
ปังไปผู้สมรู้
ลองเทดิ
อ้าว
ร่วมคิดเรียบร้อยนะ
เทที่ลองเทที่ลองเทสิ
โอเค ไปเทไปเทไปเทตรงนี้
เทสิเออ
ใครก็ได้ช่วยหนู
เทเลยลาดเลยลาดเลย
เทหน่อยเทเทได้ไหม
ด้วย
ลาดเลยลาดเลยลาดไปเลยเอ้ยแล้วลาดกันมาบนด้วย
ได้ปังแล้วก็ลาดลาด
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็ราด
ช่วยหนู
<laughs>
ลงเรื่อยๆเดี๋ยวเอารถมา
ด้วยครับ
เอามาแบบมา burn หน่อยเออเออเออโอเค
นี่
และสิ่งที่เจ้าได้กระทำลงไปใน โลกนี้ขอให้มันจบสิ้นตรงนี้
ฆาตกร
ขอให้เป็นคนใหม่ ที่ดีนะ
ฆาต กร
เอาซะว้า บูซาบูซา บูซา
อ่ะเป็นคนใหม่ละ
โอเค
รถทับทีนึง
โอ
อืม
เค พี่ตาอุ้มรถเดี๋ยวซ่อมรถก่อน
ไปไปขอบคุณมากปัง ฮะเลอเหรอเมื่อกี้เออ
ฆาต กร
ไม่เปาแบบเอออย่างนี้เออ
อันนี้คือไอรีนไอรีน
ฆาตกร
ไอรีนอ๋อเหรอไอรีน
ฆาตกร
เออเปาไม่เกี่ยวนะ เปาโดนสั่ง ไม่เกี่ยวเปาโดนสั่ง
ปังโดนสั่งตีแค่ถามว่ามีถังน้ำมันไหมที่เหลือปังทำหมดเลย เหมือนรู้แค่นั้นเลย
แต่เต็กตึงมันนึงอย่างนี้
<laughs>
ปังทำอะไรอยู่เนี่ย
ปังทำอะไรต่อ
เออเดี๋ยวจะไปทำข้าวมั้ง
โอ้โหสุดยอด
โอ
อ่ะ
ไปเลย
้ย
ตีไปทำอะไรอ่ะพี่ตาทำอะไรต่อ
น่าจะพักแล้วอ่ะเดี๋ยวตี
ไปแล้ว
พัก
โทร
เมื่อกี้
แล้วเหรอ
หาแล้วกัน
คือจะไปพักตั้งแต่ตรงนู้นแล้วแต่ว่าพอดีมีเรื่องเนี่ย
อืม อืมใช่
คุณพ่อหมองใจนิดนึงแล้วเลยต้องพามาเผา
ใช่ พูดถูก
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวตีโทรหาโอเค
โอเคโอเค
ใครคือตี
ได้ ผมเนี่ย
เนี่ย
โอ้ โห
<laughs>
โอเค
อะไรอ่ะแม่
ตีอะเนี่ย
29 นาที
โอเคทานลูกทานหนูส่งเสียงตลอด
ทัน ยังไงก็ทัน เดี๋ยวอีดีก็ได้
โรคจิตฆาตกร
ไม่ต้องส่งเสียงแบบเนี้ย <laughs> ไม่ ไม่เอาแบบนี้ต้องเสียงอื่นอ่ะ พี่ตาลองสัมภาษณ์น้อง
ฆาตกรโรคจิต
เออ
มีแฟนอยู่เนี่ย
ไอรีนโกโปรไหมลูก
นั่นน่ะสิโกโปน้องโกโป
อ๋อเหรอช่องอะไรอ่ะไอรีน
โกโปอยู่ช่องอะไรนะ สีม่วงใช่ไหมชื่อช่องว่าอะไรครับติดอยู่เปล่าเนี่ย
ใช่ครับ ไอรีนย่า
ลงหรือยังครับหนูลงยัง
วันนี้ไม่ได้ขึ้นโกนะ
อ้าวทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ขึ้นน่ะ
เพราะว่ามันเจอโรคจิตนี่ไง
ไหนสะกดยังไงนะไอรินย่าเนี่ย
โรคจิตเหรอ อืมใช่บอกสิ
IRENEYAH.
อืม
EYEH เหรอ โอเคเจออะไรนักร้องจีนอะไรไม่รู้อ่ะ เออ
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยเส้นนี้
มันเห็นนักร้องจีนเลย
เส้นนี้ไม่ไปเส้นนี้แดกคน
IRENEYEH
Y A
YAEH
Y A H
อ๋ออ่ะ
นักร้องจีน เออ
ให้อัวเป็นคนจริงเหรอ
มันเป็นนักร้องจีนเนี่ย โอเค ส่งไป ไปกดกันโอ้ไม่ต้องส่งแล้วมั้งส่งมาดีกว่ามั้งเนี่ย ไป ช่วยน้องผมด้วยครับไม่รู้โดนอะไรมาครับเนี่ย
อ๋อน้องผมเป็นอะไรมาเนี่ยไอรีน ไอรีนน้องพี่
ช่วยน้องผมด้วยครับเอ้า
ไอรีน
อยู่นี่ครับอยู่
โอ
ช่วยน้องผม
ข้างหลังครั้บ
ไอรีน
ด้วยครับช่วยน้องผมด้วยครับช่วยน้องผมด้วยครับช่วยน้องผมด้วยครับ
ไอรีนคุณหมอดูแลน้องผมด้วยครับไอรีนไอรีน
เหมือนโดนโรคจิตที่ไหนไม่รู้ครับ
ไอรีนจะเป็นอะไรอ่ะ
ไอ
เหมือน
ไอรี
รีน
โดนโรคจิตที่ไหนไม่รู้ครับทำร้าย
นเป็นอะไรไหมเนี่ย
เส้นเส้น
โอ้ my god
อ๋อ
ไม่ใช่เส้นใช่ไหม
ใช่เส้นเหรอ
หนูไม่ใช่
อ่ะบอกป้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมอไปเล่นเอาเลยเอาเลยผมให้
ไอรีน
เส้นไป
ตาราง
ไอรีน
นานแล้ว
ไอรีน
ไอรีน
เพื่อน ไอรีนจะเป็นอะไรไหมเนี่ยพี่
อ๋อพี่ทัศน์ให้หมอรักษาดีกว่าโอ้เป็น
ไม่รู้
เออ
ห่วงน้องอยู่เลยพี่ทัศน์รอข้างนอกดีกว่า
โอเคโอเค ไป
อ๋อแย่ที่สุดเลย
Oh my god
ไปพวกเรา
Oh my
อ๋อ
ปะทาเป็น ทำไมวะทำไมพี่ลงวะ ปะทาเป็นอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะทำไมวะ เชี่ยกรรมเพราะวะเป็นเรื่องกรรมเวรเหรอวะ
เวก็เหรอไม่น่าใช่หรอก
เวรกรรมเพราะวะไม่น่าใช่แต่เมื่อกี้กว่าจะเผาได้นี่น้องก็มี ค่อนข้างมีบุญเยอะมากนะเนี่ย